เข้าเพจติวกฎหมายกับพี่หมอนะครับวันนี้ในเรื่องของมรดกมารุยข้อสอบการเสียสิทธิ์ในการรับมรดกเนื่องจากไปพยายามฆ่าหรือเจตนาฆ่าเจ้ามรดกหรือผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกก่อนตนกันดีกว่านะครับนะอ่ะมาดูกันเลยนะครับเขาบอกว่าในสันฮะอยู่กินกับนางอมรฮะไม่มีบุตรฮะ ในสันเนี่ยมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันคือทายาทอันดับสามนะฮะคือในส่งฮะ ต่อมาในสันก็ไปจดทะเบียนโดยชอบด้วยกฎหมายรับนางสาวสมนึก มาเป็นบุตรของเออซึ่งเป็นบุตรของเพื่อนสนิทในสันนะนะฮะที่เรียกได้ว่าเออเขาเรียกเพื่อนสนิทตายไปแล้วก็เอ้ยเอามาสิมาเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยนะฮะต่อมาไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ฮะในสันกลับไปอะไรฮะจดทะเบียนสมรสกับลูกบุญธรรมฮะเอาละสิ <laughs> เดือดร้อนแล้วครับที่นี้ นะครับนะเออในส่งซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทของอะไรอะสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะไม่พอใจฮะ โอ้ไม่พอใจนางสมนึกนะซึ่งเป็นลูกเพื่อนสนิทอย่างมากครับแทนที่จะไม่พอใจ พี่ตัวเองเนี่ยนะฮะ พวกไปยิงนางสาวสมนึกเฉยเลย <laughs> ถึงแก่ความตายฮะ เออถูกศาลจับและศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดนะฮะให้การลงเอ่อให้ลงโทษจำคุกฮะเพราะเจตนาฆ่านางสาวสมนึกฮะ ในส่งฮะซึ่งมีคู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมายนะฮะคือ เอ่อนางสุรีอ่ะส่งนี่คือคนที่ไปยิงนะ คือนางสุรีอ่ะก็สมรสกับนางสุรีมีบทคือเด็กชายพจน์ต่อมาในสันซึ่งเป็นเจ้ามรดกก็ถึงแก่ความตายนะครับจงแบ่งมรดกของในสันฮะเรื่องนี้จริงๆมันมีเรื่องหนึ่งที่พี่หมอเคยพูดในวิชาครอบครัวก็คือว่า กรณีที่อันนี้ต้องระมัดระวังคำพูดตัวเองมากเลยนะเนี่ยจะไม่ใช้คำว่าเรานะเพราะว่าผมเนี่ยเคยโดนตำหนิมาแล้วอย่างยิ่งยวด บอกว่าไป พูดได้ยังไงว่าสมมุติว่าเรามีลูกบุญธรรมแล้ววันหนึ่งเราจะไป จดทะเบียนสมรสมันไม่ได้นี่ผมโดนตำหนิเลยนี่ผมพูดตรงๆผมพูดออกไลฟ์สดเลยนะฮะว่าผมโดนตำหนิฮะว่าไม่ได้ฮะเราอย่าไปสมมุติอย่างนั้นนะมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะ ก็เลยต้องใช้ใหม่ <laughs> นะครับมีไม่รู้มีคนคอมเมนต์บอกไม่ได้หรือยังเนี่ย <laughs> รอบก่อนมีคนคอมเมนต์บอกไม่ได้ <laughs> จะมา สมมุติอย่างนี้ได้ยังไงนะวันนั้นเอาใหม่นะ สมมุติว่าในรวย <laughs> นะครับรับเอ่อนาง นางนางสวยเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยนะครับเกิดวันดีคืนร้ายก็นึกยังไงไม่รู้ฮะก็ไป จดทะเบียนสมรสกับนางสวยอ่าจดทะเบียนสมรสกับลูกบุญธรรมตัวเองเนี่ยในรวยเนี่ยนะใช้ไม่ได้เลยนะนิสัยไม่ดีมากเลยนะครับเนี่ย <laughs> เออในรวยเนี่ยก็ต้องถือว่าการที่ไปจดทะเบียนสมรสโดยที่มีกฎหมายห้ามครับหนึ่งห้าหนึ่งสี่ห้าหนึ่งบอกผู้รับบุตรบุญธรรมและบุตรบุญธรรมจะสมรสกันไม่ได้นะครับนะ และแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าอยากจะจดทะเบียนสมรสกันจริงๆเนี่ยนะครับอันนี้หมายถึงในรวยนะทำได้ไหมบอกทำได้ แต่การรับบุตรบุญธรรมนั้นจะเป็นการยกเลิกไปเมื่อมีการสมรสที่ฝ่าฝืนมาตราหนึ่งสี่ห้าหนึ่งก็คือว่า สมมุติว่าในรวยเนี่ยแก จดทะเบียนรับนางสวยมาเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยแล้ววันดีคืนร้ายเขามาจดทะเบียนสมรสกับลูกบุญธรรมตัวเองเนี่ยการเป็นลูกบุญธรรมก็จะสิ้นสุดไปก็ตัวนางสวยก็จะเปลี่ยนฐานะจากลูกบุญธรรมกลายเป็นภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายไปเท่านั้นเองนะนี่หมายถึงในรวยนะเออเราก็ต้องยกตัวอย่างตรงนี้ด้วยนะเออเพราะนั้นห้ามไปยกตัวอย่างว่าเอ้ยสมมุติว่าเราอย่างนั้นไม่ได้นะโดนตำหนิเลยนะนี่ต้องพูดออกตัวไปก่อนเลย บางคนบอกเออพี่หมอชีวิตแกนี่ดูวุ่นวาย <laughs> ไม่ได้นะฮะเราต้องมีการให้เกียรตินะ <laughs> อ้าวในสันฮะอยู่กินกับนายอมรฮะไม่มีบุตรด้วยกันนะครับอ่ะสันอยู่ไหนจ๊ะสันอยู่นี่อยู่กินกับอมรไม่มีบุตรด้วยกันนะครับนะเอ่อปรากฏว่าในสันเนี่ยนะฮะมีพี่น้องร่วมบิดาเดียวบิดาเดียวกันก็คือในส่งนะครับนะอ่าในส่งตรงนี้เส้นมันหายไปนะครับนะอ้าวตรงนี้เอามันลึกๆหน่อยอ่าในส่งนะครับนะ ซึ่งเป็นทายาทอันดับสามเนาะเป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันบิดามารดาไม่ได้บอกก็อนุมานได้ว่าตายหมดแล้วนะครับนะ ปรากฏว่าในสันเนี่ยฮะก็จดทะเบียนโดยชอบด้วยกฎหมายเอ่อจดทะเบียนรับนางสาวสมนึกอ่ะเป็นเส้นยึกยืออย่างนี้เนี่ยนะฮะมาเป็นลูกบุญธรรมนะครับซึ่งก็เป็นเพื่อนสนิทของเป็นลูกเพื่อนสนิทอ่ะพูดง่ายๆนะครับนะของตัวในส่งเขาเนี่ยนะไอ้ของในสันเขาเนี่ยนะฮะ เอ่อมาเป็นบุตรบุญธรรมต่อมาครับก็เรียกได้ว่าไม่เป็นละบุตรบุญธรรมนะฮะขอยกเลิก มาเป็นอะไรฮะมาเป็นตัวคู่สมรสแทนนะเพราะนั้นสันกับตัวสมนึกเนี่ยก็เป็นสามีภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายเพราะว่าไปสมรสโดยการฝ่าฝืน การเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยลูกบุญธรรมก็จะสิ้นสุดลงนะฮะเปลี่ยนมาเป็นตัวภรรยาแทนนะครับเนาะ <coughs> ต่อมาครับในส่งทราบเรื่องนะฮะก็ไม่พอใจฮะก็เลยมายิงพี่ชายตัวเองฮะไปยิง <laughs> สมนึกฮะเปรี้ยงฮะทำให้สมนึกฮะตุยเลยฮะถึงแก่ความตายเลยครับนะทีนี้เนี่ยจุดตรงนี้อย่างที่บอกก่อนที่จะมาพิจารณาในกรณีที่เป็นการไม่ได้เป็นการฆ่าหรือพยายามฆ่าตัวเจ้ามรดกเนี่ยเราต้องพิจารณาว่าณจังหวะที่ยิงนะณจังหวะที่ยิงนะ ถามว่า สมนึกเนี่ยนะฮะ เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกก่อนในส่งไหม ใช่ไหมบอกไม่ใช่เอ้าทำไมพี่หมอเขาเป็นลูกบุญธรรมไงลูกบุญธรรมอ่ะมันเป็นทายาทอันดับหนึ่งไงเมื่ออันดับสามยิงอันดับหนึ่งอ่ะพี่หมอมันก็ต้องเป็นการยิงผู้ที่มีเอ่อผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกก่อนตนมิใช่หรือคำตอบคือมิใช่ครับเพราะว่าก่อนที่จะยิงนั้นน่ะการเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยของนางสมนึกเนี่ยได้หายไปแล้วเนื่องจากอะไรฮะเนื่องจากเขาแปรสภาพจากลูกบุญธรรมกลายเป็นภรรยาไปแล้วจากทายาทอันดับหนึ่งกลายเป็นทายาทอันดับ infinity ไปแล้วเพราะฉะนั้นจำได้ใช่ไหมฮะการยิงคู่สมรสเป็นยังไงฮะการฆ่าคู่สมรสเนี่ยไม่ได้ทำให้ถูกกำจัดเพราะไม่ถือว่าเป็นการฆ่าผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกก่อนตนนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นในเคสเนี้ยในส่งจะถูกกำจัดไหมไม่ถูกฮะแต่คนที่ถูกกำจัดเรียบร้อยคือใครฮะนางสมนึกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะตุยไปแล้วด้วยลูกกระสุนเนี่ยนะฮะสิ้นสภาพบุคคลไปแล้วเพราะฉะนั้นทายาทอันดับ infinity ก็ถูกกำจัดเรียบร้อยนะครับนะ แต่ว่าไอ้คนยิงไม่ถูกกำจัดฮะเพราะไม่ได้ถือว่าเป็นการยิงเจ้ามรดกหรือผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกก่อนตนนะเออเรื่องนี้น่าสนใจมากนะจ๊ะเขาถามความแม่นของว่าวิชาครอบครัวเราแม่นหรือเปล่าว่าเฮ้ยกรณีในรวยในรวยต้องพูดอย่างนี้กรณีในรวยเนี่ยนะฮะไปจดทะเบียนรับนางสวยมาเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยแล้วกลับมาจดทะเบียนเอ้ยขออภัยเออจดทะเบียนรับนางสวยเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยแล้ววันดีคืนดีเนี่ยจะจดทะเบียนสมรสกับนางสวยเนี่ยจดได้ไหมบอกจดได้นางสวยก็จะเปลี่ยนจากการเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยฮะกลายมาเป็นภรรยาของในรวยแทนนะครับนะอ่านี้ขออภัยนะนี่ผมพูดชัดเจนนะฮะห้ามมาตำหนิผมนะ แซวเล่นนะแซวเล่นนะครับนะอ่ะเพราะฉะนั้นในเคสนี้ในส่งเนี่ยไม่ได้เป็นการฆ่าผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกก่อนตนจึงไม่ถูกกำจัดเพราะฉะนั้นถามว่าในเคสเนี้ยตัดใครทิ้งได้ฮะตัดอมรทิ้งได้เนื่องจากเป็นภรรยาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายตัดใครทิ้งเนี่ยฮะตัดสุรีทิ้งก่อนนะฮะทีนี้ พอส่งไม่ถูกกำจัดส่งไม่ถูกกำจัดนะเพราะฉะนั้นมรดกทั้งหมดตกแก่ใครฮะหนึ่งไม่มีสองไม่มี infinity ตายแล้วก็ตกแก่สามที่ไม่ถูกกำจัดนั่นเองเพราะฉะนั้นในพจน์จะมารับมรดกแทนที่ได้ไหมไม่ได้เพราะในส่งไม่ได้ถูกกำจัดเพราะฉะนั้นเนี่ยมรดกทั้งหมดสิบล้านบาทตกแก่ใครฮะตกแก่ในส่งคนเดียวเท่านั้นเองแต่ก็ไปจำคุกไปติดคุกก่อนนะค่อยกลับมาใช้ตังค์นะจ๊ะ <laughs> เมื่อในสันเจ้ามรดกถึงแก่ความตายไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้มรดกทั้งหมดนะฮะเงินสิบล้านย่อมตกแก่ทายาทโดยธรรมนะฮะบุคคลใดบ้างที่จะมีสิทธิ์ได้รับมรดกแยกพิจารณาดังนี้นะครับกรณีของนางสมนึกนะครับการที่ในสันเนี่ยจดทะเบียนรับนางสมนึกมาเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยแต่ต่อมาภายหลังก็มีการจดทะเบียนสมรสนั้น แม้ตามมาตราหนึ่งสี่ห้าหนึ่งจะบัญญัติห้ามมิให้ผู้รับบุตรบุญธรรมสมรสกับบุตรบุญธรรมก็ตามแต่กรณีที่มีการฝ่าฝืนตามมาตราหนึ่งสี่ห้าหนึ่งก็ไม่ได้มีกฎหมายบัญญัติไว้ว่าให้การสมรสนั้นเป็นโมฆะเพียงแต่ว่าได้บัญญัติไว้ว่า ให้การรับบุตรบุญธรรมนั้นเป็นอันยกเลิกไปเท่านั้นเพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยการเป็นบุตรบุญธรรมก็ยกเลิกไปกลายเป็นภรรยาแทนนะครับเพราะฉะนั้นการที่นายสมกรณีของนางสมนึกจึงถือได้ว่านางสมนึกเป็นทายาทโดยธรรมในฐานะคู่สมรสตามมาตราหนึ่งหกสองเก้าวรรคสองมิใช่ฐานะผู้สืบสันดานตามมาตราหนึ่งหกสองเก้าอนุหนึ่งประกอบมาตราหนึ่งหกสองเจ็ดแต่อย่างใดอย่างไรก็แล้วแต่เมื่อปรากฏว่านางสมนึกเนี่ยได้ถึงแก่ความตายไปก่อนเจ้ามรดกเนื่องจากถูกยิงเนี่ยนะฮะจึงไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกเพราะไม่ถือว่านางสมนึกมีสภาพบุคคลในเวลาที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายนะฮะก็เสร็จฮะอดรับไปในทายาทอันดับ infinity ส่วนนางอมรนั้นได้อยู่กินกับนายสันโดยที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสจึงมิใช่ภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายจึงไม่ใช่ทายาทโดยธรรมในฐานะคู่สมรสจึงไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดก ส่วนกรณีของนายส่งเป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันกับนายสันนะครับจึงเป็นทายาทโดยธรรมอันดับที่สามมีสิทธิ์รับมรดกของนายสันแม้ว่านายส่งจะมีการฆ่านางสมนึกโดยเจตนาและศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษก็ตาม ก็ไม่ทำให้นายส่งถูกกำจัดมิให้รับมรดกตามมาตราหนึ่งหกศูนย์หนึ่งอนุหนึ่งเพราะมิใช่กรณีที่เป็นการฆ่าผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกก่อนตนหรือเป็นการฆ่าเจ้ามรดกแต่เป็นการฆ่าผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกร่วมกับตนเท่านั้นคือทายาทอันดับ infinity คือคู่สมรสนะครับดังนั้นนายส่งจึงมีสิทธิ์รับมรดกของนายสันเต็มๆและเมื่อนายส่งไม่ได้ถึงแก่ความตายหรือถูกกำจัดมิให้รับมรดกก่อนเจ้ามรดกถึงแก่ความตายบุตรของนายส่งคือนายพจน์จึงไม่อาจรับมรดกแทนที่ได้นะครับและเมื่อทายาทโดยธรรมที่มีสิทธิ์รับมรดกของนายสันมีเพียงคนเดียวคือนายส่งสิทธิ์ทั้งหมดมรดกทั้งหมดจึงตกแก่ใครฮะนายส่งแต่เพียงผู้เดียวสิบล้านบาทแต่ต้องไปติดคุกก่อนค่อยกลับมาใช้เงินนั่นเองนะครับนะอ่ะอีกสักข้อหนึ่งครับ นายบรรจงครับมีภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายคือนางไก่ฮะมีบุตรสามคนคือเอกโทและก็ตรีนะครับ นายเอกมีบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายคือในอึ่งนะครับนะนายโทมีบุตรบุญธรรมซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้วและได้จดทะเบียนตามกฎหมายคือนางสาวแพม เอ่อต่อมานายบรรจงซึ่งเป็นเจ้ามรดกเนี่ยฮะสีบานเย็นเนี่ยได้นางจีนนะเป็นภรรยา นายตรีทราบเรื่องก็ไม่พอใจจึงใช้อาวุธปืนยิงเมียใหม่ของพ่อนะฮะใช่ไหมนายตรีคือลูกใช่ไหมจ๊ะอ่า <laughs> ถึงแก่ความตายศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุกนะครับนะนายบรรจงทำพินัยกรรมนะครับยกทรัพย์สินของตนทั้งหมดให้แก่นายเอกแต่เพียงผู้เดียวหลังจากนั้นเป็นไงฮะนายเอกก็ตาย <laughs> อาถรรพ์นะครับเนี่ยนะฮะ ต่อมาบรรจงซึ่งเป็นเจ้ามรดกก็ถึงแก่ความตายนะครับมีทรัพย์มรดก สี่แสน บาทนะครับหลังเสร็จพิธีศพครับเอ่อในโทฮะซึ่งเป็นลูกคนหนึ่งทำหนังสือมอบให้แก่ผู้อำนวยการเขตขอสละมรดกอ่ะถูกต้องทำเป็นหนังสือมอบแก่พนักงานเจ้าหน้าที่แล้วก็ทำภายหลังเจ้ามรดกถึงแก่ความตายแสดงว่าการสละมรดกครั้งนี้เป็นไงฮะถูกต้องตามกฎหมายครับนะก็จะเสียสิทธิ์ไปแต่ก็อาจจะมีคนที่มาสืบมรดกได้นะครับเนาะ เอ่อขอรับเพียงเงินประกันชีวิตอ่ะที่นายบรรจงทำไว้กับบริษัทซื่อตรงประกันชีวิตซึ่งระบุให้นายโทเป็นผู้รับผลประโยชน์เงิน สองแสน บาทเท่านั้นให้วินิจฉัยว่าทายาทโดยธรรมของนายบรรจงนะครับได้แก่ผู้ใดและทรัพย์มรดกของนายบรรจงตกแก่ผู้ใดบ้างอ้าวเขียนเพดิกีก่อนนะครับนะอย่าลืมนะครับบรรจงเป็นเจ้ามรดกนะครับสมรสกับไก่นะครับมีลูกสามคนคือเอกโทตรีนะครับนะเอกนะครับนะอ่าโทโทมีบุตรบุญธรรมนะครับคือแพมนะครับนะเอ่อตัวในเอกมีบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายคือในอึ่งนะครับนะ โอเคนะครับหลังจากนั้นบรรจงเนี่ยนะฮะมีนางจีนนะเป็นภรรยาเนาะในตรีซึ่งเป็นคุณลูกคนสุดท้องเนี่ยก็ไม่พอใจเมียใหม่พ่อนะครับก็เลยไปยิงเมียใหม่พ่อนะถึงแก่ความตายไปนะครับเพราะนั้นจีนก็ตายไปนะครับ โอเคจีนก็ตายไปแต่จีนเนี่ยเขาไม่ได้รับมรดกอยู่แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับอ่ะทีนี้ ก่อนที่จะไปพิจารณาถามว่าการฆ่านางจีนเนี่ยทำให้นายตรีถูกกำจัดไหม เป็นการฆ่าเจ้ามรดกไหมไม่ใช่เป็นฆ่าเป็นการฆ่าผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกก่อนตนไหมไม่ใช่ฮะเพราะนางจีนเป็นยังไงฮะนางจีนเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกก่อนตนไหมไม่ใช่เพราะนางจีนเป็นแต่เพียงอะไรจ๊ะภรรยานอกกฎหมายฮะเขาไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกแต่ต้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไปฆ่าเขามีประโยชน์อะไรไหมไม่มีประโยชน์ฮะพอไม่มีประโยชน์จะถูกกำจัดไหมก็ไม่ถูกกำจัดฮะโอเคไหมจ๊ะอ่ะโอเคต่อมาใครตายจ๊ะต่อมาเอกตายนะครับเอกตายก็ไม่เป็นไรฮะก็มีอึ่งซึ่งเป็นผู้สืบสันดานโดยตรงมารับมรดกแทนที่ได้นะครับต่อมาใครสละมรดกครับนายโทใช่ไหมจ๊ะสละมรดกแต่สละมรดกก็ไม่เป็นไรฮะก็ให้นางแพมซึ่งเป็นอะไรฮะผู้สืบสันดานไม่ใช่โดยตรงนะผู้สืบสันดานธรรมดาเนี่ยนะเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยเข้ามาสืบมรดกได้ไหมได้สิ่งที่น่าสนใจในเคสนี้ก็คือจะสังเกตเห็นว่า กรณีของนายอึ่งเนี่ยนะครับนะซึ่งมารับมรดกแทนที่เนี่ยนายเอกที่ตายไปเนี่ยอันเนี้ย การรับมรดกแทนที่นะครับต้องเป็นผู้สืบสันดานโดยตรงแต่กรณีการสืบมรดกนั้นเป็นเพียงแต่ผู้สืบสันดานธรรมดาคือเป็นเป็นแค่เพียงบุตรบุญธรรมก็สามารถที่จะสืบมรดกได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเงินทั้งหมดเท่าไหร่จ๊ะเออเออปรากฏว่าเดี๋ยวขออภัยนิดนึงเออเขาบอกว่าเขาทำพินัยกรรมเนี่ยยกทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยให้กับนายเอกแต่เมื่อนายเอกตายก่อนตัวผู้ทำพินัยกรรมเป็นไงฮะทรัพย์ทั้งหมดก็จะถูกอะไรนะถูกกลับเข้าสู่กองมรดกนะครับนะซึ่งในกรณีที่ตายไปในฐานะผู้รับพินัยกรรมเนี่ยตรงเนี้ยทายาทโดยธรรมไม่สาเอ่อผู้สืบสันดานทายาทโดยธรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่สามารถที่จะมารับมรดกแทนที่ในฐานะผู้สืบสันดานได้แต่ในอึ่งเนี่ยสามารถมารับมรดกแทนที่ในเอกได้ในฐานะทายาทโดยธรรมไม่ใช่ฐานะผู้รับพินัยกรรมนะครับนะ เพราะนั้นจะตกแก่ใครบ้างจ๊ะเนี่ยหนึ่งในอึ่งใช่ไหมจ๊ะที่มารับแทนเอกสองนางแพมใช่ไหมจ๊ะที่มารับแทนโทสามตรีที่ไม่ถูกกำจัดและสี่ไก่ที่อะไรฮะไก่ที่เป็นภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายเพราะนั้นเมื่อมีแต่ทายาทลำดับที่หนึ่งนางไก่ก็จะได้ทายาทเสมือนชั้นไหนนะชั้นบุตรใช่ไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นก็เอาหารสี่เท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรมากนะจ๊ะโอเคไหม ทรัพย์ที่เคยให้นายเอกก็กลับมาแล้วนะอ่ะดูเฉลยกันตามอุทาหรณ์ครับการที่นายบรรจงถึงแก่ความตายทายาทโดยธรรมของบรรจงจึงได้แก่นางไก่นะครับภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับซึ่งเป็นคู่สมรสนะฮะตามมาตราหนึ่งหกสองเก้าในเอกในโทในตรีนะครับซึ่งเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับในฐานะผู้สืบสันดานตามมาตราหนึ่งหกสองเก้าอนุหนึ่งนะครับนะ การที่นายบรรจงทำพินัยกรรมยกทรัพย์มรดกทั้งหมดให้กับนายเอกลูกชายคนโตนะครับแต่นายเอกผู้รับพินัยกรรมก็ตายไปซะก่อนเนี่ยนะครับจึงทำให้ข้อกำหนดในพินัยกรรมนั้นตกไปนะครับเนื่องจากนายเอกไม่มีสภาพบุคคลนะครับในเวลาที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายจึงไม่อาจรับมรดกตามพินัยกรรมได้ดังนั้นข้อกำหนดตามพินัยกรรมจึงตกไปนะครับทรัพย์มรดกทั้งหมดที่เป็นเงินสดจำนวน สี่แสน บาทจึงต้องนำเข้าสู่กองมรดกที่จะแบ่งปันกับทายาทโดยธรรมต่อไปตามมาตราหนึ่งหกเก้าเก้า ส่วนกรณีที่นายเอกนั้น นายเอกตายก่อนเจ้ามรดกเมื่อกี้คือกรณีนายเอกที่เป็นอะไรนะเป็นผู้รับพินัยกรรมนะแต่กรณีนี้เป็นกรณีนายเอกในฐานะทายาทโดยธรรมแล้วนะจ๊ะการที่นายเอกตายก่อนเจ้ามรดกแล้วก็นายเอกมีบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายคือนายอึ่งนะครับนะซึ่งเป็นผู้สืบสันดานโดยตรงนายอึ่งจึงมีสิทธิ์รับมรดกแทนที่นายเอกในฐานะทายาทโดยธรรมได้นะครับนะส่วนนายโทนั้นหลังเจ้ามรดกถึงแก่ความตายก็ทำการสละมรดกโดยการทำเป็นหนังสือมอบไว้กับพนักงานเจ้าหน้าที่คือผู้อำนวยการเขต ว่าจะขอสละมรดกของบิดาทั้งหมดนะครับจะขอรับเพียงเงินประกันชีวิต สองแสน บาทเท่านั้นแต่เมื่อเงินประกันชีวิตดังกล่าวมิใช่ทรัพย์มรดกเนื่องจากว่าไม่ใช่ทรัพย์สินที่เจ้ามรดกมีอยู่ในขณะที่แก่ความตายนะครับการสละของมรดกของนายโทจึงสมบูรณ์นะฮะไม่มีสิทธิ์รับมรดกเลยนะครับอย่างไรก็แล้วแต่การที่นายโทนั้นมีนางสาวแพมเป็นบุตรบุญธรรมจึงถือได้ว่ามีผู้สืบสันดานถึงแม้ไม่ใช่ผู้สืบสันดานโดยตรงนะครับก็สามารถที่จะสืบมรดกใช้สิทธิ์สืบมรดกได้นะครับย่อมมีสิทธิ์ที่จะได้รับส่วนแบ่ง ของนายโทตามมาตราหนึ่งหกหนึ่งห้า วรรคสองส่วนกรณีของนายตรีนั้นเนี่ยเมื่อนายตรีนั้นต้องคำพิพากษาถึงที่สุดนะให้จำคุกฐานฆ่านางจีนถึงแก่ความตายโดยเจตนาเนี่ยนะครับก็ไม่ทำให้ถูกกำจัดฮะเพราะไม่ใช่กรณีการจะฆ่าเจ้ามรดกหรือผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกก่อนตนเพราะนางจีนเป็นภรรยานอกกฎหมายไม่มีสิทธิ์รับมรดกแต่อย่างใดนะครับนะดังนั้นมรดกมรดกมรดก มรดกสี่แสนนะครับจึงตกแก่นางไก่ในฐานะคู่สมรสนายอึ่งนะครับที่รับมรดกแทนที่นายเอกนางสาวแพนที่สืบมรดกนายโทแล้วก็นายตรีนั่นเองนะครับเนาะส่วนนางไก่ซึ่งเป็นคู่สมรสก็จะมีสิทธิ์ได้รับมรดกเสมือนว่าตัวเองเป็นทายาทชั้นบุตรนะครับจึงแบ่งเท่าๆกันคนละ หนึ่งแสน บาทนั่นเองนะครับนะ อ่ะทีนี้เมื่อกี้ตรงเนี้ยก่อนที่จะจบ part พี่หมอขอพูดนิดนึงหลายคนเนี่ยอาจจะเอ้ยคุ้นๆว่าตอนที่พี่หมอสอนตอนแรกเนี่ยบอกว่าเฮ้ย กรณีของเงินประกันชีวิตอ่ะมันเป็นทรัพย์มรดกไม่ใช่หรอพี่หมอเอ้ยทำไมตอนนี้เฉลยบอกว่าไม่ใช่ล่ะนะครับต้องบอกงี้ฮะ เนื่องจากว่าเงินประกันชีวิตที่จะเป็นมรดกนั้นน่ะมันต้องเป็นเงินประกันชีวิตแบบไหนนะ แบบที่ไม่ได้มีการระบุใช่ไหมไม่ได้มีการระบุใช่ไหมจ๊ะว่าใครจะเป็นผู้รับประโยชน์ถูกไหมถ้าไม่มีการระบุว่าใครจะเป็นผู้รับประโยชน์แล้วเกิดว่าผู้เอาประกันชีวิตถึงแก่ความตายไปนะครับถามว่าเงินประกันชีวิตนี้จะไปตกแก่ใครฮะก็ตกแก่ทายาทโดยธรรมถ้าเป็นกรณีที่ไม่ได้ระบุผู้รับผลประโยชน์ดังนั้นน่ะไอ้อย่างนั้นน่ะนะฮะเงินประกันชีวิตจะเป็นมรดกและตกแก่ทายาทโดยธรรมแต่กรณีนี้เนี่ยมันเป็นกรณีเงินประกันชีวิตที่มีการระบุอย่างชัดเจนว่าให้ใครเป็นตัวเจ้ามรดกจ้าให้ให้ใครเป็นคู่รับพี่นายไอ้รับ ขออภัยให้ใครเป็นผู้รับผลประโยชน์จ้ะก็เป็นตัวใครฮะตัวในโทนั่นเองนะครับเพราะนั้นตรงนี้ไอ้เงินประกันชีวิตอย่างเนี้ยมันจึงไม่ใช่ทรัพย์มรดกนะครับเนื่องจากระบุว่าใครเป็นผู้รับผลประโยชน์นะจ๊ะโอเค นะครับเดี๋ยวใน part หน้าก็จะมาพูดถึงเรื่องการถูกกำจัดต่อแต่จะเป็นการถูกกำจัดเนื่องจากปกปิดผู้กระทำความผิดก็จะคล้ายๆรีมิกซ์กับในส่วนที่เราพูดกันเลยก็คือเฮ้ยมีการยิงกันนะแต่จะเป็นการยิงเจ้ามรดกแต่ปรากฏว่าเฮ้ย รู้ว่าใครยิงนะแต่ตัว ทายาทที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกนั้นนะปกปิดไม่ยอมแจ้งตำรวจอาจจะแจ้งแค่ว่าเฮ้ยตัวเจ้ามรดกถึงแก่ความตายนะแต่ว่าคนยิงเนี่ยรู้อยู่แก่ใจนะว่าเป็นใครอ่ะแต่ไม่ยอมบอกนะครับเนาะจะมีกรณีที่ถูกกำจัดกับกรณีที่ไม่ถูกกำจัดเนื่องจากว่าเป็นบุพการีเป็นคู่สมรสเป็นผู้สืบสันดานเนี่ยนะฮะก็จะเข้าข้อยกเว้นไม่ถูกกำจัดก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างสนุกทีเดียวนะครับก็รอติดตามกันได้ใน part หน้านะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพี่หมอด้วยไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ